อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CB หกห้าศูนย์ F นะครับผม คันนี้ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะครับผม คันนี้ทำหน้าเป็นตัว LED ปีคศสองพันสิบเจ็ด นะครับหน้าเป็น LED นะครับ ชุดข้างสติกเกอร์ก็เป็นตัวปี สิบเจ็ด หมดเลยนะครับยางหน้าหลังเหลือๆนะครับของแต่งมีอกล่างมี crash bar นะครับ มีท่อนะครับเป็น SC นะครับท้ายสั้นนะครับ ครอบคนซ้อนตรงนี้เป็นคาร์บอนแล้วก็ กัน ลื่นข้างถังนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเอ็ดนะครับผมกุญแจสองดอกครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ รถรวมๆสวยนะครับ รถเพิ่งล้างมานะครับ ประมาณนี้ครับราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับเล่มสวยนะครับประมาณนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ